มาครับภูล้านดาวครับภูล้านดาวเขายายเที่ยงนะครับ นางงอแงนะนางไม่อยากกินข้าว นางหิวเค้ก อารมณ์ดีแล้วนั่งดิขาดิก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 เลย เนาะอารมณ์ดีแล้วเนาะ ใช่ไหม อารมณ์ดีแล้วใช่ไหม นั่นเน่ <laughs> อ่ำ ภูล้านดาวคาเฟ่เขายายเที่ยงนะครับ ปลายฝนต้นหนาว กลางฝน อ่ากลางฝนนะฮะ มีให้เห็นแน่ๆฮะถ้าฝนตกนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมตอนเช้ากัน สายหมอกตัดกับแสงอาทิตย์ สีส้มๆพร้อมกับไฟถนน สวยจริงๆ